ปีนี้การรับมือน้ำท่วมกับการบูรณาการพิเศษกว่าปีที่ผ่านมายังไงบ้างคะ
โอเคครับสำหรับปีนี้นะครับการที่เราได้มาจัดงานหาดใหญ่เข้มแข็งสู้ภัยน้ำท่วมเป็นครั้งที่ 15 ประจำปี 2567 เนี่ยปีนี้ก็เป็นปีที่เราเรียกได้ว่าเป็นปีที่พิเศษ เพราะว่ามันเป็นปีที่เราโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เราเองครับโดยศูนย์วิจัยภัยพิบัติทางธรรมชาติภาคใต้เนี่ยเราทำความร่วมมือกับ หลายๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนรวมถึงชุมชนในพื้นที่เนี่ยในการเข้ามาร่วมกันในการบริหารจัดการน้ำท่วมโดยที่เราในฐานะที่เป็นศูนย์วิจัยเราก็ทำหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลของทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามาแล้วก็สังเคราะห์โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับเข้ามาเพื่อแปลความหมายของข้อมูลที่เรามีทำให้เราสามารถบูรณาการในการจัดการน้ำท่วมได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหลักๆที่เราทำจริงๆแล้วการบูรณาการเรื่องน้ำท่วมเนี่ยเรามีกันมาตลอดนะครับตั้งแต่ 15 ครั้ง 14 ครั้งที่ผ่านมาเพียงแต่ว่าครั้งนี้ก็จะเป็นพิเศษหน่อยที่เราพยายามจะเอาเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการน้ำท่วมให้มันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากขึ้นโดยเฉพาะในปีนี้ที่มีแนวโน้มว่าอาจจะมีปรากฏการณ์ที่ทำให้น้ำท่วมในบางพื้นที่ของพื้นที่ในภาคใต้เพิ่มขึ้นนะครับ
อย่างที่ผ่านมาจะเห็นว่าอย่างภาคเหนือหรือภาคอื่นๆที่ไม่เคยเกิดน้ำท่วมเลยแต่ปีนี้เกิดน้ำท่วมหนักมาก
ครับ
อย่างภาคใต้ตรงนี้เราจะเตรียมพร้อมรับมือตรงนี้ยังไงบ้างคะ
จริงๆการที่ภาคอื่นเนี่ยประสบเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมามันก็จะเป็นเหมือนสัญญาณเตือนนะครับให้พวกเราต้องเฝ้าระวังแล้วก็ระมัดระวังรวมถึงหาทางรับมือน้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะครับหลายๆท่านอาจจะได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของเรนบอมนะครับฝนตกมากในช่วงเวลาหนึ่งที่มากเป็นพิเศษทำให้เกิดการบริหารจัดการน้ำแม้กระทั่งการระบายน้ำที่มันไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแนวทางหนึ่งที่เรารู้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นแล้วในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราควรจะต้องหาวิธีในการบริหารจัดการมันอย่างไรโดยที่ณตอนนี้เรามีทั้งคอมพิวเตอร์โมเดลคอมพิวเตอร์ simulation รวมถึงเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆที่เข้ามาช่วยในการบริหารจัดการน้ำท่วมเราสามารถทำนายการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกันจากผลงานวิจัยที่เรามีอยู่ในตอนนี้นะครับ
อยากให้อาจารย์ขยายความเพิ่มเติมกับการว่า บูรณาการจัดการน้ำอย่างบูรณาการตรงนี้ค่ะมันจะช่วยทำให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลต่อการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ครับ โอเค เมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหน่วยงานที่ทำงานเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยเรามีกันด้วยหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับแต่ละหน่วยงานก็จะมีฟังก์ชันเฉพาะใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าการที่เราสามารถบูรณาการนำข้อมูลทุกหน่วยงานเข้ามาร่วมกันเนี่ยทำให้เราสามารถพยากรณ์รวมถึงการแจ้งเตือน พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้อย่างทันท่วงทีนะครับแล้วก็จะทำให้เราสามารถบริหารจัดการ น้ำท่วมได้ดีขึ้นและผลเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นผลเสียหายที่เกิดขึ้นในระดับที่บรรเทาแล้วก็น้อยลงในอนาคตนะครับ
ค่ะ
อย่างของแม่สายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะอย่างเมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกเนี่ยเราจะมาเป็นโมเดลในการที่จะปรับการช่วยเหลือที่ทันท่วงทีหรือว่าไม่ให้เกิดซ้ำซากเหมือนที่แม่สายอย่างไรบ้างไหม
ครับผม ครับก็จริงๆถ้าปีนี้เราจะได้ยินหลายคนอาจจะบอกว่าวันนี้ปีนี้เรามีเรนบอมค่อนข้างจะเยอะนะครับเรามีเข้าสู่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าลานินญาแล้วก็ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่แม่สายที่มีฝนตกมากผิดปกติอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นแนวทางหนึ่งที่ทำให้เราเองเนี่ยในพื้นที่ของภาคใต้โดยปกติแล้วเรามีฝนตกชุกในช่วงของฤดูฝนอยู่แล้วเนี่ยก็คงจะต้องเป็นที่ที่เราจะต้องหาวิธีในการรับมือนะครับ ตอนนี้เรามีระบบพยากรณ์นะครับปริมาณน้ำฝนนะครับที่มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับโดยอาศัยองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่เนี่ยพื้นที่ต้องส่งข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปริมาณแหล่งน้ำในลำคลองนะครับหรือที่ใดๆเนี่ยเพื่อทำให้แบบจำลองหรือโมเดลในการทำนายเนี่ยมันมีความแม่นยำมากขึ้นและทำให้เราสามารถบริหารจัดการมากขึ้นและทำให้เราเห็นได้ว่าพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในโดยเฉพาะในจังหวัดสงขลาเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ไหนนะครับ
อย่างพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากก็ที่ว่าตกหนักแป๊บเดียวที่เรามักจะพูดว่าน้ำรอระบายเนี่ย
ครับ
มีการพูดคุยในเรื่องนี้อย่างไรบ้างอะคะ
ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญในหลายๆภาคส่วนรวมถึงภาครัฐเองนะครับได้เข้าร่วมกันหารือแล้วว่าในพื้นที่ที่มีการทำร่วมซ้ำซากรวมถึงการที่น้ำระบายไม่ทันเนี่ยเราควรจะต้องเตรียมการในพื้นที่อย่างไรเพราะว่าอย่าลืมครับตอนนี้ยังเป็นช่วงแค่ต้นฤดูฝนของภาคใต้นะครับยังไม่ถึงจุดพีคนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นถึงเวลาที่หน่วยงานภาครัฐนะครับรวมถึงเองภาคเอกชนรวมถึงภาคมหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็ทำความร่วมมือกันเพื่อวิเคราะห์ว่าพื้นที่ไหนที่เราควรจะต้องไปจัดการก่อนนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราได้คุยกัน
โอเคค่ะ
อ๋อโอเคค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ภัย น้ำท่วมนะครับหรือว่าการเตือนภัยพิบัติเนี่ยสิ่งสำคัญเลยเริ่มต้นเนี่ยก็คือข้อมูลนะครับซึ่งข้อมูลเนี่ยมันมาจากหลายแหล่งนะครับดังนั้นเนี่ยทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็เลย รวบรวมข้อมูลนะครับไม่ว่าจากของอุตุนิยมวิทยาชลประทานนะครับทรัพยากรน้ำหรือว่าหน่วยงานเกี่ยวข้องอื่นๆนะครับเอามาบูรณาการกัน นะฮะถามว่าทำไมเราต้องบูรณาการอันแรกเลยครับถ้าเกิดฝนตกไม่ทั่วฟ้าแล้วเกิดน้ำท่วมหมายความว่าเราต้องการน้ำฟ้าจากอุตุ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถทำนายได้ว่าเมฆฝนขนาดนี้นะฮะมันจะเกิดฝนเท่าไหร่และแปลงเป็นน้ำท่าเท่าไหร่แล้วก็จะบอกได้ว่ามันเตือนภัยได้เท่าไหร่นะฮะในขณะเดียวกันถ้ามันตกทั่วฟ้านะครับเราก็จะใช้ข้อมูลของชลประทานร่วมด้วยกับทรัพยากรน้ำร่วมด้วยเพื่อจะบอกว่าน้ำเนี่ยจะไหลมาเร็วแค่ไหน นะครับจะมีผลเมื่อไหร่นะครับและปริมาณน้ำสูงสุดเท่าไหร่ นะครับซึ่งถ้าเกิดเรามีข้อมูลถูกต้องมากเพียงพอโดยเฉพาะข้อมูลของกรมที่ดินนะครับและทรัพยากรธรณีเนี่ยในเรื่องของภูมิประเทศนะครับเราจะบอกได้เลยว่าชุมชนไหนท่วมเวลาเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่และเมื่อไหร่จะลดลง นะครับเพราะนั้นเราสามารถที่จะวางแผนล่วงหน้าได้หน่วยงานภาครัฐเอาแผนตัวนี้ไปวางล่วงหน้าว่าจะช่วยที่ไหนก่อนที่1ที่2ที่3นะครับเพราะนั้นตรงนี้มีความสำคัญมากนะครับเพราะนั้นการบูรณาการจึงเป็นความสำคัญนะครับ
ในฝน
อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ครับคำว่าทางน้ำเปลี่ยนแปลงผมมองว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ขนาดมันอาจจะเล็กลงนะครับเพราะฉะนั้นความสามารถในการระบายน้ำมันก็จะน้อยลงด้วย นะฮะ แต่ถ้าเรามีแผนรับมือดีๆนะครับเราก็สามารถจะแก้ปัญหานี้ได้ เราต้องยอมรับครับถ้าประเทศเราต้องการพัฒนานะครับเมืองต้องการพัฒนา สิ่งที่เราต้องแลกมาในบางอย่างก็คือเรื่องของความสามารถในการระบายน้ำบางส่วนนะครับแต่ยังไงก็ตามครับอย่างเมืองใหญ่ๆเนี่ยเราเห็นว่าในเมื่อทางระบายน้ำมันน้อยลง นะครับเราก็ใช้ระบบปั๊มระบายน้ำเข้ามาช่วยนะครับก็สามารถช่วยเหลือได้ นะฮะแต่ยังไงก็ตามของพวกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นธรรมชาตินะครับเพราะนั้นมันต้องมีการวางแผนล่วงหน้า นะครับ
อย่างที่หลายคนชอบพูดว่าเรื่องของภัยธรรมชาติมันไม่มี
คือจริงๆเราไม่สามารถลดปัญหาน้ำท่วมได้นะครับแต่เราสามารถลดทอนความเสียหายลงได้นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเรามีข้อมูลที่ดีบูรณาการที่ดีนะครับเราเตือนภัยที่ดีแล้วก็ชุมชนเนี่ยมีความรู้นะครับแล้วเราก็รับทราบข้อมูลที่ดีพอ นะฮะก็สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้เป็นเบื้องต้นอันที่2เมื่อช่วยเหลือตัวเองไปแล้วนะครับ ทำไม่ไหวนะครับภาครัฐก็ลงไปช่วยเหลือได้นะครับจากการที่ภาครัฐจะต้องลงไปช่วยเหลือทุกพื้นที่เท่าๆกัน นะครับภาครัฐก็สามารถที่จะลงไปช่วยเหลือพื้นที่ที่มีความเสี่ยงมากนะครับหรือเสียหายมากก่อนเพราะฉะนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นจะลดน้อยลงนะครับก็จะเป็นผลดีต่อภาพรวม
โอเคค่ะ กลับมารับใช้บ้านเกิดในพื้นที่ของตัวเองรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับก็ดีใจนะครับแล้วก็เต็มใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับได้กลับมาทำงานนะครับร่วมกับทุกภาคีเครือข่ายนะครับทุกภาคส่วนนะครับ เนื่องจากสงขลาเองก็เป็นบ้านเกิดนะครับ บ้านที่นะครับเป็นเมืองที่ได้เติบโตมาได้เรียนหนังสือมาแล้วก็ได้เคยมาทำงานแล้วนะครับ2ครั้งนะครับซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3ที่มีโอกาสได้กลับมาทำงานที่บ้านเกิดเมืองนอนนะครับในตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับก็ ถือว่าเป็นอะไรที่นะครับจะได้มาใช้ความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็มาทำงานนะครับร่วมกับทุกคนนะครับนะฮะ ทุกท่านที่มีประสบการณ์การทำงานในพื้นที่นะครับทุกภาคีเครือข่ายนะครับเพื่อที่จะได้พัฒนานะครับสงขลาบ้านเกิดเมืองนอนของเรานะครับให้ก้าวหน้ากันต่อไปครับดีใจเป็นอย่างยิ่งครับนะครับ
มาครั้งนี้วางเป้าหมายไว้ยังไงบ้างคะ
ก็เป้าหมายในการทำงานนะครับของ ภาคราชการนะครับก็ พร้อมนะครับที่จะสนับสนุนนะครับในการทำงานนะครับร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนอย่างเข้มแข็งนะครับนะฮะ ร่วมกันทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับนะฮะเพื่อที่จะให้เกิด ความสุขนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับบำบัดทุกข์ บำรุงสุขนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับตาม คำขวัญนะครับของกระทรวงมหาดไทยอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายสูงสุดเพื่อให้เกิดนะครับความปลอดภัยนะครับแล้วก็ให้เกิด ความสุขกับพี่น้องประชาชนทุกคนครับ
ค่ะทีนี้มาร่วมงานในครั้งนี้ท่านมองว่าการ บูรณาการในการบริหารจัดการน้ำร่วมกันท่านมองว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อการเตรียมความพร้อมรับมือหน้าฝนของภาคใต้ในพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ครับในการบูรณาการการทำงานเนี่ยนะครับโดยเฉพาะนะครับการเตรียมการป้องกันนะครับ ลด ผลกระทบนะครับจาก สถานการณ์นะครับที่อาจจะเกิด น้ำท่วมได้จากการฝนตกหนักแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสภาวะภูมิอากาศนะครับก็มีความสำคัญและมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องอาศัยนะครับความร่วมแรงร่วมใจนะครับ ในการดำเนินการนะครับจากทุกภาคส่วนนะครับนะฮะตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเนื่องจากนะครับ ทุกคนนะครับต้องมีส่วนร่วมนะครับในการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่ส่วนภาครัฐเองนะครับก็ นะฮะก็พร้อมที่จะทำงานนะครับเคียงบ่าเคียงไหล่กับทุกภาคส่วนนะครับ ใน การป้องกันนะครับก็จะเป็นการลดความเสี่ยงนะครับนะฮะ ที่จะเกิด ปัญหานะครับหรือเกิดความสูญเสียอะไรต่างๆ ที่จะตามมานะครับเพราะฉะนั้นในการ เตรียมความพร้อมในการป้องกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญและสิ่งจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะทำให้นะครับพี่น้องประชาชนเรานะครับได้ตระหนักนะครับแล้วก็ได้มีการเตรียมการเพื่อจะ ลดความเสี่ยงลดการสูญเสียลงนะครับในทุกๆด้านนะครับโดยเฉพาะหาดใหญ่เองนะครับเป็นเมืองเศรษฐกิจนะครับถ้าเกิด อุทกภัยขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะมีความ เสียหายมีความสูญเสียมากนะครับเพราะฉะนั้น ทุกภาคส่วนนะครับต้อง เตรียมการเตรียมความพร้อมซึ่งเวทีในวันนี้นะเป็นเวทีที่สำคัญมากนะครับนะฮะก็จัดมาเป็นครั้งที่15แล้วนะครับก็ได้เห็นความก้าวหน้านะครับนะฮะรวมทั้งนะฮะมีการเตรียมการนะครับในส่วนของภาครัฐเองในการบริหารจัดการน้ำนะครับแล้วก็ได้เห็นนะครับ ความร่วมแรงร่วมใจนะครับ การผนึกกำลังกันของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนอย่างเข้มแข็งนะครับอันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับต่อการ ป้องกันนะครับและลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ค่ะขอบคุณมาก